สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดระเด่นนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ก็จะมีเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกเก้าหกสอง งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับสูตรนี้ งวดใหม่ครับ อาจารย์คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่านเจ็ดแปดเก้า ใครชอบใครตามแนวทางของอาจารย์อยู่ก็แคปหน้าจอเอาไปนะครับ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านทุกท่านเป็นเพียงสูตรคำนวณส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นครบบนของแอดโจอี้ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด สำหรับแนวทางของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับสูตรนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรสอนบนคู่คี่นะครับ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้เลขคู่ทุกท่านก็จะมีศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด งวดที่ผ่านมาก็ได้เลขคู่นะครับมีเลขสองกับเลขหกนะครับเข้าสิบกับหน่วย หวยออกเก้าหกสอง ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนล่างของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ก็จะมีเข้าสามตัวเลขด้วยกันนะครับ มีเลขหกเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์ทุกท่านหกเก้าก็ไปบนเลขศูนย์ก็ลงไปล่าง งวดใหม่ใบนี้นะครับอาจารย์ใจดีให้มาแล้วหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด สถิติโดยรวมนะครับเจ็ดงวดหลังสุดก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับ จัดไปครับใบเต็มก็จะประมาณนี้ ตัวเลขของอาจารย์ฝั่งทางซ้ายคำนวณได้แปดกับสอง ตรงกลางได้เก้ากับหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งทางขวาได้หกกับสามนะครับ โดยรวมตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็มีแปด สอง เก้า หนึ่งแล้วก็หก สาม ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์แคปหน้าจอให้ไวนะครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดซังคน งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ ก็จะมีเลขเก้าอยู่ทุกท่านที่เข้าหลักร้อยนะครับหวยออกเก้าหกสอง งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ตัวเดิมนะครับก็คือ สาม เก้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ใครชอบใครตามก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ ผมได้มาพร้อมกับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะครับ ใบนี้จะเป็นข้อมูลสูตรหลักสิบของอาจารย์ครับงวดที่ผ่านมาก็มีเลขหก งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุด อาจารย์คำนวณได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยนะครับ สูตรคำนวณหลักหน่วยของอาจารย์ก็คือใบนี้ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับได้ หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด สาม เจ็ด สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด สาม เจ็ด สอง ทุกท่านแนวทางของแอดซังคน ชอบก็แคปหน้าจอไปไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นหลักสิบของแอด Pimmy นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรหลักสิบมีเลขหกอยู่นะครับ หกก็เข้าหลักสิบหวยออกหกหกขออภัยหวยออกเก้าหกสอง สถิติหกงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยหลักหน่วยหลุดนะครับหลุดสองงวดติดเลยทุกท่าน หกงวดหลังสุดก็ เข้าสี่หลุดสอง งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับคำนวณได้ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สี่ มัดรวมกันเอาทุกท่านหลักสิบอยู่ฝั่งทางซ้าย ได้ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยของอาจารย์ได้ หนึ่ง สอง สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สี่ สนบนของแอด Pimmy ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนสูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่ง ของแอดมิด งวดที่ผ่านมาสูตรหนึ่งของอาจารย์มีเลขสองเข้าหลักหน่วยนะครับงวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่าน งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับหนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ใครชอบใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบน สิบหน่วยบนสูตรหนึ่งนะครับสูตรหนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างนะครับเลขเด่นสามตัวมาพร้อมกับเลขชุดของแอดไน สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปด เลขชุดก็อยู่ด้านล่างนะครับชุดที่ติดหกก็มีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า ชุดที่ติดเจ็ดก็มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็ชุดที่ติดแปดมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดห้าครับ หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยาใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่างนะครับ เด่นล่างสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวก็คือสี่กับห้าทุกท่านสี่กับห้า ตำราโบราณอาจารย์ว่าแบบนั้นใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้งเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดกลมนะครับใบนี้สูตรคำนวณสิบหน่วยล่างเลขเด่นสี่ตัว อาจารย์คำนวณได้สี่ห้าเจ็ดเก้านะครับสี่ห้าเจ็ดเก้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดบิวนะครับเด่นล่างตัวเดียวสายโมนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขห้าทุกท่านได้เลขห้า มาพร้อมกับเลขชุดนะครับ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมีห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็ห้าสาม ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ชุดเดียวที่ชอบอยู่ด้านล่างก็คือห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่ง วันที่ก็อยู่ด้านล่าง หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางเด่นล่างตัวเดียวสายโมของแอดบิว ต่อมาจะเป็นแนวทางข้อมูลล่างของอเต๋านะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ทุกท่านสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ ศูนย์ตัวเดียวนะครับก็มาทุกท่านหวยออกศูนย์ศูนย์ แต่ว่าเลขชุด หลุดนะครับไม่มีศูนย์ศูนย์ทุกท่าน งวดก่อนประมาณนี้นะครับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกเจ็ด สูตรคำนวณเด่นล่างของอาจารย์ได้สามตัวเดียวนะครับสามตัวเดียว ส่วนเลขชุดที่ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมีสามศูนย์ สามหกแล้วก็สามเก้านะครับ สามศูนย์ สามหก สามเก้า อาจารย์ติดดาวมาที่สามเก้าแล้วก็สามศูนย์ มาต่อกันที่แนวทางชุดสองตัวกระดาษขาวนะครับงวดที่ผ่านมา เข้าหนึ่งชุดนะครับมีสองหกนะครับไปบนเข้าตัวกลับ หวยออก เก้าหกสองศูนย์ศูนย์ งวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับหนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน สถิติโดยรวมนะครับสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด ก็มีมาสองชุดอยู่นะครับสองงวด ใครรอใครตามอยู่มาแล้วนะครับ จัดไปทุกท่าน ชุดสองตัวของอาจารย์มัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็น วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณชุดสองตัวกระดาษขาว ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดประกอบนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ มาสองตัวเลยครับ คำนวณได้เก้ากับศูนย์ เก้าก็ไปบนสูตรลงล่างแต่ว่าเลขชุดหลุดไปทุกท่าน เลขชุดของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นได้ ห้ากับหกนะครับห้ากับหก เลขชุดสามตัวนะครับได้ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง หก สี่แล้วก็หก หก เก้า สองตัวอยู่ด้านล่างนะครับมีห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก หนึ่ง หก สี่ หก หกแล้วก็หก เก้าตามลำดับครับ ชุดเต็มของแอดประกอบ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่ท้ายบนล่างชุดเต็มของแอดยายผา งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับเข้าหนึ่งชุดหกสองตรงๆนะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปทุกท่าน ทางเดินเลขงวดก่อนก็จะประมาณนี้ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับคู่ท้ายบนล่างชุดเต็ม งวดประจำวันที่หนึ่งทับสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็ตามนั้นเลยนะครับ ถูกใจไปคิดต่อยอดนะครับไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่าน ตามนี้ทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางของแอดปรีชา งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปนะครับหลุดไป มีอยู่หนึ่งชุดนะครับผิดไปแต้มเดียวตรงนี้ อาจารย์คำนวณได้สามหกเก้านะครับหวยออกเก้าหกสอง เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นทางเดินเลขนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ห้านะครับได้ห้า แล้วก็ชุดสามตัวอยู่ตรงนี้นะครับหกชุดด้วยกัน แล้วต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์นะครับ ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง สองเก้า ขอไป เก้าหนึ่ง เก้าแปด สองเก้า แปดสอง ห้าศูนย์ แล้วก็สองหนึ่งครับ สูตรคำนวณของแอดปรีชา ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ